ไม่ปล่อย ไม่ง่ายเลยนะ ที่จะได้พบฮูหยินอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง อืม งั้นพวกเราไปบนเตียงกันเถอะ เขาคุณจะเจ็บไหม ไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะว่าพรของฮูหยินที่ขอให้ผู้ที่ทะลุมิติเข้าไปในโลกของนิยายเรื่องเดอะคิงกลับมาสู่โลกเดิมด้วยสุขภาพที่แข็งแรงดี หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมา เข่าของผมก็ค่อยๆเริ่มมีกำลังขึ้น ดวงตาที่เกือบจะหายดีก็ไม่ได้รับผลกระทบจากแสงอีกต่อไปแล้ว ในตอนที่ฉันขอพร ฉันเกิดความคิดขึ้นมาว่า ในชีวิตจริง ทุกคนต่างก็มีปัญหาทางร่างกาย งั้นก็ต้องแก้ไขให้มันดี ผลลัพธ์ยังช่วยคุณนักเขียนด้วยเหรอเนี่ย อาจเป็นเพราะการฟื้นตัวอย่างกระทันหันไม่เป็นไปตามกฎแห่งโลกแห่งความเป็นจริง โรคเก่าอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษา ถ้าอย่างนั้น ฉันขอดูขาของคุณหน่อยได้ไหม ฉันไม่อยากพลาดโอกาสรู้เรื่องในอดีตของคุณนักเขียนนะ คุณอย่าเรียกผมว่าคุณนักเขียนสิ เรียกชื่อของผมก็พอแล้ว ทำไมถึงถอยไปแล้วล่ะ เจ้ารั่วยังมีความกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ขาอย่างนั้นเหรอ ฉันหุนหันพลันแล่นมากเกินไป ฉันไม่ควรขอเรื่องนี้ การได้ยินสองคำนี้จากปากของครูหยิน ช่างเป็นแรงกระแทกที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เขาไม่ได้โกรธเหรอ รอยแผลเป็นน่าเกลียดมาก แต่ถ้าคุณต้องการดูแล้วก็ งั้นก็ดูเถอะนะ โอ้โห เป็นวิวที่สวยดีจังเลย ไม่เป็นไรจริงๆเหรอ อืม แต่งงานร่วมชีวิตเป็นสามีภรรยา ความรักและความเชื่อใจ มั่นคงไม่เคยมีข้อกังขา ในเมื่อเลือกที่จะกลับมาแล้ว ก็ต้องเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน ไม่มีอะไรที่จะปิดบังแล้ว ใช่แล้ว ไม่รู้ว่าผู้ที่ทะลุมิติคนอื่นๆ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ ยังจะได้พบกันอีกหรือเปล่า โธ่เอ้ย ฉันเล่นกับพวกเธอแค่วันเดียวเท่านั้นนะ ป่ายหวานนักเรียนมัธยมปลายวัยสิบเจ็ดปี ผู้ที่สวมร่างซูป่ายหวาน ก่อนหน้านี้ฉันเสียเวลาในโรงพยาบาลมากเกินไป และล้าหลังในการเรียนมาก ก็เพื่อเป็นการฉลองการกลับมาของเสี่ยวหวานจากอาการบาดเจ็บ ดังนั้นเราถึงต้องไปร้องเพลงกันยังไงล่ะ ตอนที่เธอหมดสติอยู่นะ มีร้านเปิดใหม่เยอะแยะไปหมดเลยนะ ใช่ใช่ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เสี่ยวหวานของเราเกลียดการเข้าเรียนอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วตอนนี้เธอกลายเป็นนักเรียนที่ดีได้ยังไงเนี่ย ก็บอกไปแล้วว่ามีการผจญภัยเกิดขึ้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุนะ ฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังนะ ขอโทษนะ ขอถามหน่อยสิ อาคารสำนักงานทูเลิฟอยู่แถวนี้หรือเปล่า ในย่านธุรกิจมีอาคารสูงมากเกินไป แผนที่แสดงไม่ชัดเจนนะ อูฉิง ดาราเน็ตไอดอล อายุ ยี่สิบห้า ปี ทะลุมิติสวมร่างอูฉิง อาคารสำนักงานอย่างนั้นเหรอคะ คนอะไรสวยจัง เป็นดาราเหรอ ก็อยู่ทางนั้นเองไม่ใช่เหรอคะ พี่สาวมาถ่ายหนังเหรอคะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีบริษัทภาพยนตร์อยู่ใกล้ๆนี้นะ ขอบใจนะ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำงานประเภทนั้นอีกต่อไปแล้ว อีกต่อไปอย่างนั้นเหรอ ฉันอยากจะ ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเป็นเป้าหมายหลักก่อนนะ นี่พวกเธอดูสิ พี่สาวเมื่อกี้น่ะดูเหมือนจะเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ตที่ถูกแฟนๆมากมายแทงในเขาเพื่อแก้แค้นนะ อะไรนะอาการทำศัลยกรรมนั้นทำให้คนบ่นมากมาย วิพากษ์วิจารณ์บล็อกเกอร์คนอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอ คนเราเนี่ยจะดูแค่หน้าตาอย่างเดียวไม่ได้เลยเนาะ ฉันยังได้ยินมาว่าบงการคนรวยรุ่นที่สองด้วยนะ แต่น่าเสียดายที่ถูกเขาทิ้ง หลังจากที่ถูกเปิดเผยว่าทำศัลยกรรมพลาสติกไม่นานนะพอได้แล้วนะ ห้อง วี ไอ พี ที่จองไว้เข้ากี่โมงล่ะ อย่าพลาดเวลาล่ะ เอ๊ะ รอฉันด้วยสิ ตั้งแต่ที่เสี่ยวหวานออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ย กลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไม่น้อยเลยนะ คงไม่ได้แอบไปเรียนพิเศษโดยไม่ได้บอกเพื่อนๆใช่ไหมเนี่ย ยินดีที่ได้ร่วมงานครับคุณเฉิน ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ ตอนนี้สัญญาได้รับการยืนยันแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยคนไปแล้ว ขอโทษนะ แค่รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย คนที่ปกติจะมากินข้าวด้วยกันตลอด ดันไปอยู่กับคนอื่นซึ่งงั้น กระทันหันไปหน่อยก็เลย ยังปรับตัวไม่ค่อยได้นะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าผมมีเรื่องสงสัยที่อยากจะถามคุณหน่อย คุณกับซ่องเกอเป็นแค่เพื่อนสนิทกันจริงๆเหรอ หญิงชายที่ยังไม่ทันได้แต่งงาน ไม่มีความรู้สึกอะไรแม้แต่น้อยเลยเหรอ นั่นน่ะเป็นพี่ไง ได้เวลาเลิกงานแล้วนะ นี่พวกคุณยังคุยกันไม่จบอีกเหรอ คุยเสร็จแล้วล่ะ ผมจองร้านอาหารที่ครูหยินชอบไว้แล้ว พวกเราไปกันตอนนี้เลยดีไหม รบกวนแล้วล่ะนะ หลิวใต้ก็ไปด้วยกันไหม เออ ฉันไม่ดีกว่า พวกเธอก็กินให้อร่อยกันเถอะนะ แปลกจังเลยนะ ที่ผ่านมาแค่บอกว่ากินข้าวเขาต้องไปแน่นอนอยู่แล้ว หรือเพราะว่าฉันมีแฟนแล้วก็เลยต้องหลบอย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่เป็นเกย์นะ ขอโทษด้วยนะ น่าจะเป็นเพราะว่าผมพูดอะไรที่เสียมารยาทไปนะ ไว้ผมจะอธิบายให้เขาฟังนะ เสียมารยาทอย่างนั้นเหรอ ฮะ ลูกบอลผม คือว่าขอโทษด้วยนะคะ ช่วยส่งลูกบอลมาทางนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ <laughs> จู่ๆฉันก็นึกขึ้นได้ว่าเหตุผลที่ฉันทะลุมิติไปในอดีตก็เพื่อช่วยเด็กที่เล่นลูกบอลแบบนี้เลยนะ ตอนนั้นฉันยังรู้สึกเสียใจอยู่เลยว่าฉันจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องพวกนั้นทำไม แต่ว่าถ้าหากว่าไม่หุนหันพลันแล่นแล้วก็ บางทีอาจจะไม่มีทางได้พบกับคุณในวันนี้เลยก็ได้นะ ขอบคุณฮะ พี่สาว จริงด้วยนะ ดูเหมือนว่าทุกสิ่งจะถูกลิขิตไว้แล้ว ฉินเจ้า ระวังรถด้วย แม่ฮะ แม่เรียกชื่อผมผิดอีกแล้วนะฮะ ฉินเจ้าเป็นใครกันแน่ หลังจากที่แม่หายจากอาการป่วยแล้ว ก็เอาแต่พูดถึงตลอดเลย คุณแม่คนนั้นคงไม่ใช่ว่า